ประเด็นร้อนของวงการตลาดหุ้นไทยชั่วโมงนี้คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของ Short Selling หรือการทำธุรกรรมขาย short นะครับซึ่งตามมาด้วยคำถามสำคัญมากมาย เริ่มตั้งแต่ว่า Short Selling ทำให้หุ้นไทยร่วงแรงกว่าตลาดหุ้นอื่นๆ จริงหรือไม่ มีนักลงทุนทำ Naked Short Selling อยู่หรือไม่ทำไมตลาดหุ้นไทยไม่แบน Short Selling แบบที่เกาหลีใต้ทำแล้ว Short Selling สำคัญต่อตลาดหุ้นนั้นอย่างไร และนี่คือ Good Questions ครับ สำหรับใครที่อาจจะยังไม่แน่ใจนะครับว่า Short Selling คืออะไร เหมือนหรือต่างอย่างไรกับการขายหุ้นโดยทั่วๆไป ขออธิบายเบื้องต้นเพื่อให้ง่ายต่อความเข้าใจแบบนี้ครับ หลายคนอาจจะรู้สึกสับสนนะครับเมื่อได้ยินคำว่า Short Selling จริงๆแล้ว Short Selling ก็เป็นเหมือนกับการซื้อและการขายหุ้นปกติ เพียงแต่กลับด้านกันครับ โดยปกติเราจะซื้อหุ้นก่อนแล้วค่อยขายในราคาที่สูงเพื่อทำกำไร ส่วน Short Selling คือการขายหุ้นก่อน แล้วจึงค่อยซื้อกลับในราคาที่ต่ำเพื่อทำกำไร แต่ก่อนที่จะทำ Short Selling ได้นั้นนะครับ เราจะต้องขอยืมหุ้นมาจากนักลงทุนคนอื่น เพื่อนำหุ้นนั้นไปขาย เพราะฉะนั้นกระบวนการหลักของการทำ Short Selling จะประกอบไปด้วย หนึ่ง. ขอยืมหุ้นจากคนอื่น สอง. ขายหุ้นออกไปและได้เงินสดกลับมา แต่เงินนั้นต้องวางไว้เป็นหลักประกัน สาม. ซื้อหุ้นคืน และ สี่. นำหุ้นไปคืนเจ้าของที่แท้จริง ผลลัพธ์จากการทำ Short Selling ครับ หากเราซื้อหุ้นคืนได้ในราคาที่ต่ำกว่าราคาที่ขายออกไป เราก็จะได้กำไร แต่กลับกันครับ ถ้าซื้อคืนในราคาที่สูงกว่าราคาที่ขายออกไป ก็จะขาดทุนไงครับ เมื่ออธิบายถึง Short Selling แล้วก็ขออธิบายเพิ่มเติมในส่วนของ Naked Short Selling ที่พูดกันถึงในตอนต้นด้วยเลยทีเดียวแล้วกันครับ เจ้า Naked Short ที่ว่านี้เป็นการขายหุ้นนะครับ โดยตัดขั้นตอนของการยืมหุ้นออกไป เท่ากับว่านักลงทุนที่ทำ Naked Short แท้จริงแล้วไม่ได้มีหุ้นอยู่ในมือ และมีเพียงแต่วงเงินในการซื้อขายก่อนที่จะส่งคำสั่งซื้อขาย ทำไม Short Selling ถึงกลายมาเป็นประเด็นร้อนของตลาดหุ้นไทยล่ะครับ จากการที่ตลาดหุ้นไทยนั้นปรับตัวลดลงทำให้มีข้อสงสัยว่ามีการทำ Naked Short Selling จนเป็นผลให้ตลาดหุ้นนั้นปรับตัวลดลง ต้องอธิบายก่อนนะครับว่าการทำ Naked Short Selling เป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย ดังนั้นจึงต้องมีการตรวจสอบทั้งในส่วนของบริษัทหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ พูดง่ายๆก็คือบริษัทหลักทรัพย์จะต้องมีระบบดูแลไม่ให้ลูกค้าทำ Naked Short Selling และราคาที่ส่งเข้ามาก็ต้องเป็นไปตามเกณฑ์ คือราคาไม่ต่ำกว่าราคาซื้อขายครั้งสุดท้าย หรือว่า zero plus tick rule และตลาดหลักทรัพย์เองก็จะต้องมีการตรวจสอบควบคู่กันไปด้วยครับ เพื่อให้เกิดความมั่นใจมากขึ้นครับ ตลาดหลักทรัพย์จะตรวจสอบทุกรายการที่น่าสงสัย เช่น รายการที่ขายโดยไม่มียอดคงค้างของหุ้นมาก่อนหน้า กรณีนี้ตลาดหลักทรัพย์จะขอหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่าลูกค้ามีหุ้น หรือเป็นการยืมหุ้นมาก่อนการขาย เช่น หลักฐานจากผู้ดูแลรับฝากสินทรัพย์หรือ custodian เพื่อยืนยันได้ว่าลูกค้ารายนั้นมีหุ้น หรือมีการยืมหุ้นก่อนที่จะทำ Short Selling ทั้งนี้ครับเมื่อตลาดหลักทรัพย์มีการสอบถามขอหลักฐานในรายการที่น่าสงสัยนั้น บริษัทหลักทรัพย์ต้องส่งหลักฐานการมีหุ้นในครอบครองก่อนขายภายใน สิบห้า วันครับ มิฉะนั้นจะสันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นการ Naked Short Selling และตลาดหลักทรัพย์จะพิจารณาดำเนินการกับบริษัทหลักทรัพย์ต่อไป คำถามสำคัญที่ตามมานะครับก็คือเมื่อ Short Selling ทำให้นักลงทุนนั้นเชื่อมั่นลดลงทำไมฝ่ายกำกับถึงไม่ตัดสินใจแบนการทำ Short Selling ไปซะเลย แม้ว่าหลายครั้งครับจะมีการตั้งคำถาม หรือโต้แย้งว่า Short Selling นั้นเป็นตัวการให้ตลาดหุ้นนั้นปรับลดลง แต่ในความเป็นจริงแล้วครับ Short Selling ก็เป็นผลดีต่อตลาดหุ้นเช่นกันนะครับ ประเด็นสำคัญก็คือ Short Selling เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้ราคาหุ้นนั้นวิ่งเข้าสู่ราคาที่ควรจะเป็นตามปัจจัยพื้นฐาน และช่วยเพิ่มสภาพคล่องในตลาด อธิบายง่ายๆครับว่า หากหุ้นมีราคาที่สูงเกินไป การทำ Short Selling จะเป็นแรงขายครับ ช่วยทำให้ราคาหุ้นนั้นสู่ดุลยภาพที่สะท้อนปัจจัยพื้นฐานมากขึ้น ด้วยประโยชน์ของ Short Selling ครับ ตลาดหุ้นส่วนใหญ่ทั่วโลกเลย จึงอนุญาตให้ทำ Short Selling ได้ แต่จะกำกับดูแลโดยมีการกำหนดเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับ Short Selling ไว้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของราคา short การรายงานข้อมูล short รวมถึงการตรวจสอบเพื่อให้การซื้อขายนั้นมีความโปร่งใสและเป็นธรรม นอกจากนี้เมื่อเราลองไปดูสถิติการทำ Naked Short Selling ในอดีต จะพบว่าในปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด นั้น มีผู้ทำ Naked Short Selling มากถึง ห้า ราย แต่หลังจากที่ตลาดหลักทรัพย์นั้นได้มีการยกระดับการควบคุมให้เข้มงวดมากขึ้น ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด พบว่ามีผู้กระทำความผิดลดลงเหลือ สอง ราย ระหว่างปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด และตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง จนถึงปัจจุบัน ยังไม่พบว่ามีผู้กระทำ Naked Short Selling ครับ